สวัสดีครับอ่าอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ ครับ รองรับ สอง ระบบนะ พี ซี และ Android นะครับผมนะ โอเค หลังจาก ทำ ประดับอาชีพเนาะอ่าไม่ใช่ รีวิวประดับอาชีพมานะครับผมนะ เดี๋ยวก็มาเปิดกาชาแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะไปลุยไข่ลมเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเช็คดวงก่อนแล้วกันนะ เออว่า มีของลงของแรบ้างหรือเปล่า ไป อ่ะสุ่มกาชา volume สองห้าห้านะครับนะ V สองห้าห้า อ่ารอบนี้ก็จะมาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วเป็นคอร์สอาวุธใหม่นะ อืม เป็นคอร์สอาวุธใหม่ อ่ะแล้วก็มี รองเท้า น่าจะเป็นเปอร์สูงที่สุดนะ Shadow Shoe เนี่ย อ่า เป็นคอร์สคอร์สเท้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่าจะดีที่สุดนะ ณ ตอนนี้นะ อ่า แล้วก็เป็น charm ใหม่นะ คือ charm เนี้ยเป็น charm เอส พี ดี นะ อ่า อันแรกจะเป็น drop ใช่ไหม อ่า อันนี้เพิ่ม เอส พี ดี ทุกๆ ทุกสองการอัปเกรด หัวเหรอ ใช่ไหม อ่า ทุกๆการอัปเกรดหมวกเนี่ย จะเพิ่ม เอส พี ดี สอง ถ้าใครใส่หมวกที่บวกเยอะๆก็โอ้โห เพียบเลย นะ อันนี้เพิ่ม อ๋อ เพิ่ม เอส พี ดี เนี่ยสองตายตัวอยู่แล้ว คือใส่ เอ้ย คือพกติดตัวก็คือเพิ่มนะ แล้วก็ อ่า หมวกนะถ้าอัปเกรดบวกสิบเนี่ยได้ เอส พี ดี ห้า โอ้โห กว่าจะได้ เอส พี ดี เพิ่มห้าต้องบวกสิบเลยอ่ะ อ่า เพิ่ม critical ห้านะครับผมนะ อ่า แล้วก็ทุกๆการอัปเกรดอาวุธเนี่ยจะเพิ่มคีอีกหนึ่งอ่าสำหรับสายคีนะ ตีไวคริอะไรอย่างเงี้ย เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยนะ อ่า ไอเทมติดตัวอันเนี้ยผมถือว่าโอเคนะ ดีดีกว่า drop เยอะอะผมว่า อ่า เพิ่ม cri rate นะครับผมห้านะ ทุกๆการ อัปเกรดของเสื้อเนี่ยก็จะเพิ่ม cri rate หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอเค ก็สำหรับสายคีสาย เอส พี ดี เนาะ จัดไป ก็น่าจะมีราคานะผมว่า หลักพันอยู่ ผมว่าหลักพันอยู่หรือเปล่าไม่รู้ว่ามั่ว ลุยเลยดีกว่า อืม อะไรก็ได้ ชั่วโมงนี้ เดี๋ยวไข่เดี๋ยวไปเปิดที่หลังแหละ ช่วงนี้ผมเปิดมาโหหลายคลิปมากนะ ไม่ได้ของแรเลยอะ่ะ เกินสิบคลิปนะ คลิปกาชาที่ปล่อยลงไปเนี่ย หลายเดือนมากแล้วอะ่ะ มันเงียบมากเลย เออผมไม่รู้ว่าไอดีผมแบบ โดนโดนแบนหรือเปล่า <laughs> โดนแบนเรื่องเปิดของหรือเปล่า เออ อ่ะวันนี้ก็น่าจะเยอะกว่าปกติหน่อย ปกติเปิดสี่อ่ะ เปิดน้อยมันก็เลยมีโอกาสได้น้อยนะ ได้ของแรน้อย ผมเห็นพี่ๆที่เขาเปิดกันแบบสิบใบยี่สิบใบอะไรเงี้ย เออ อาจจะได้เห็นของแรบ้างนะ อืม อย่างผมแบบนานๆมาเปิดทีไง เออสี่ใบแม่งก็สองพันบาทแล้วอะเออในอย่างเนี้ยผมเปิดหกใบนี้ก็สามพันแล้วอะ มันค่อนข้างที่จะ นิดนึง หรือถ้าเราใครสายลุ้นกาชาเนี่ย บางร้านเนี่ยมีขายนะเนี่ยเนี่ยกาชาเนี่ย บางร้านที่เขาเติมมาเนี่ยเขาไม่เขาไม่สุ่มเขามาขายเป็น M ใครที่ฟาร์มได้ M หรือว่าขายของได้ M มาเอามาซื้อกาชาลุ้นได้เลยนะ อ่า หนึ่งใบนี้ต้องเติมเงินห้าร้อยบาทเลยนะ ถึงจะได้ โอเค ไปแล้วสามใบ ซีซีล้วน เออ ถ้าอยากได้ผมอยากได้ไข่คอร์สนะ ไข่คอร์สไข่คอร์สใหม่ แต่ยังไม่มาใช่ไหม special ใหม่ เรียบร้อย เฮ้ยผมไม่ได้จริงนะ คือย้อนดูได้เลยนะสิบสิบกว่าคลิปล่าสุดกาชาเนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยนะ เออผมไม่มีดวงกับ กาชาเลยนะ หรือว่ามันอาจจะไปให้โทเค็นตอนไข่ลมหรือเปล่าคลิปหน้า <laughs> เออปึ้ง ปึ้งของแร่ โอ้ มันไม่พ้นซีซีเลยว่ะห้าใบแล้วอะ แม่วันเดียวสามคลิปเลย กำลังร้อนเลยอะกำลังอุ่นๆเลยอะโอ้โหไปตอนนี้รู้เรื่องเลยอะ ปึ้ง ซีซีหมดเลยครับหกใบ โอ้โห ไง ร้าน วี พี มันตั้งขายหรือยังนี่ไงเต็มไปหมดเลย เออ มา เอส ดี มาหน่อยโอ้โหแบบ เฮ้ยแบบไม่ไม่ได้อะไรเลยแหละเกลือหมดเลยเหรอ เก้า แปด เจ็ด หก โอเค เมาเป็นเลยวะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้ เหมือนไม่มีอะไรเลยอะทำคลิปกาชาทีไรเหมือนแบบ เหมือนมาดูอะไรก็ไม่รู้อะ โอ้ เกลือตลอดเลยอะ อะไรครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้าเลยแล้วกันนะ สำหรับใครที่อยากดูของดีก็น่าจะเป็นคลิปหน้าแล้วล่ะเออ โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับเอ่อ สุ่มกาชานะครับผมนะ วี สองห้าห้า นะผมอ่ะก็ เกลือเกลือเหมือนเดิมเกลือมาสิบของคลิปแล้วเนี่ยไอคลิปกาชาเนี่ยอืมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมนะคลิปสุ่มไข่ลมนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม